สวัสดีครับพวกผมตูมน้องนำวง Zlave ครับ
บาสนะครับผมโปรดิวเซอร์วง Zlave ครับ
ในรายการ Can We Just Talk
มาคุยกันหน่อยสิ
วันนี้นะครับเราก็ไม่ได้มาถามพี่บาสแล้วเราสองคนจะมานั่งเล่าเรื่องเกี่ยวกับเพลงถึงใครสักคนนะครับผม
ใช่เพลงถึงใครสักคนเนี่ยจะมี special เป็นคนแต่ง
ใช่
ไม่ใช่เราทั้งสองคนเราสองคนมีหน้าที่ทำและถ่ายทอด
ใช่เราไม่ใช่สมาชิกในวงเราด้วย
ไม่ใช่ด้วย
เป็นใครกัน
เป็น น้องชายหัวแก้วหัวแหวนถือว่าเป็นน้องชายนะว่า
ถ้าเป็นสำหรับพี่เป็นน้องชายแล้วผมก็เป็นในฐานะเพื่อนสนิท
เป็นน้องชาย เพื่อนสนิท
อ่า
ใช่นะครับชื่อน้องแบ็ค
น้องแบ็ค
นะครับตอนที่เราเรียนอยู่ที่มหาลัยด้วยกันนะครับ
ใช่แบ็คกระตูมนี่แบบเป็นบางโกะ
บางโกติดกันเลยสองคนนี้แต่ว่าด้วยความสนิทสนมเนี่ยเราก็ทำงานร่วมกันมาตลอดกับน้องแบ็คนะแล้วน้องแบ็คเขาเป็นนักดนตรี
ใช่เป็นนักร้อง
เป็นนักร้องนักร้องทุกคนแน่นอนครับจะต้องอยากมีเพลงของตัวเองอยากแต่งเพลงแล้วน้องแบ็คก็เป็นคนหนึ่งที่แต่งเพลงได้
ถูกต้อง แต่งเพลงดีเลยล่ะ
แต่งเพลงดีเลยพอแต่งเพลงให้คนนู้นพอแต่งออกมาคนนี้ก็ฟังก็โอเคโอเคมีเพลงหนึ่งที่แบ็คแต่งออกมาถึงใครสักคนเนี่ย
แต่งเพลงดี อ่า ใช่เพลงนี้แหละที่ Zlave เราเอามาทำ
ตอนนั้นเป็นไงมั่ง
ที่มาที่ไปกันดีกว่าเพลงนี้คือเริ่มจากที่ว่าแต่งเนื้อเพลงเสร็จแล้วพอเมโลดี้ปุ๊บปรึกษาคอร์ดพี่บาส
ใช่
พี่บาสก็เลยอัดไกด์นะ
ตอนนั้นอัดเป็นมือถือตั้งมือถือแล้วก็อัด ตีกีตาร์โปร่งแล้วก็ร้องกัน
อ่า
เพื่อให้มันเป็นไกด์ออกมาก่อนว่ามันเป็นรูปร่างหน้าตายังไง
อ่า แบ็คเขาฟังจากที่พี่ทำปุ๊บ
อืม
เหมือนเขาคิดอยู่หลายวันน่ะก็แบบมาหาผมอ่ะเฮ้ยแบบตุ้มมึงฟังเพลงนี้ดิเจ๋งว่ะพี่บาสแต่งให้มึงเหรอถามคำถามแรก
อืม
ป้าแต่งให้มึงเหรอวะไม่เพลงเนี้ยกูแต่งแต่ว่ากูให้พี่บาสไปทำคอร์ดแต่กูฟังมาหลายรอบละคิดมาหลายวันละกูว่ามันน่าเข้าวงเนี่ยน่าเข้ากับ Zlave นะคือด้วยที่แบบว่าจินตนาการของเพื่อนนะแบบมันน่าจะเหมาะกับเรา
อืม อืม
เพื่อนก็บอกว่าเอ้ยงั้นเอาเพลงนี้อ่ะเอาไปทำดีกว่า Zlave เนี่ย
อืม
ด้วยว่าแบบเอ้ยเราก็แบบเอ้ยจะดีเหรอวะขอคุยพี่บาสกันแล้วกัน
อืม
ว่ายังไงอ่ะเราก็คุยพี่บาสปุ๊บตอนนั้นพี่ก็บอกว่าอะไรนะ
เพลงมันแต่งก็ให้มันร้อง
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่แล้วมันก็มีวงของมันด้วยนะ
มีวงมันอยู่ด้วยคราวนี้คือเราก็คิดว่าคนแต่งเพลงอ่ะแล้วเป็นนักร้องด้วยเขาแต่งเขาต้องได้ร้องเพลงเขาดิ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
อยู่ดีๆมายกให้แบบเพื่อความแบบสนิทก็เราก็เกรงใจด้วยนะ
อืม
ก็เลยแบบว่ามึงแต่งก็มึงร้องดีกว่าคุยพี่บาสละเพื่อนก็เลยเก็บไปซึ่งตอนนั้นเพื่อนก็มีเพลงมี
ออกมาซิงเกิลหนึ่ง
ซิงเกิลหนึ่ง
ซิงเกิลหนึ่งครับ
กำลังต่อซิงเกิลสองจริงๆต้องเป็นเพลงถึงใครสักคนมาให้พี่เล่าเองดีกว่า
ก็คนเราก็ต้องมีพบก็ต้องมีจากนะครับคือถึงเวลาที่จะทำซิงเกิล2เนี่ยก็เลยเกิดเหตุการณ์คือน้องแบ็คก็เกิดเสียชีวิตกระทันหันโดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งตัวมาก่อนแล้วก็ไม่ได้ทำใจมาก่อนว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแต่ว่าไม่ได้พูดนะครับมีพบก็ต้องมีจากเราก็หยุด
ใช่
stop เพลงถึงใครสักคนไว้แล้วก็วางมันไว้เฉยๆหลังจากน้องแบ็คได้เสียชีวิตลง
ทุกครั้งเวลามาทำเพลงบ้านพี่บาสเนี่ยเราจะพูดถึงแบ็คเราคิดถึง
ใช่
จนตูมเริ่มตัดสินใจว่าพี่จำเพลงที่แบ็คยกให้ตูมได้เปล่า
อืม
เพลงเนี้ยผมอยากเอามาทำพี่รู้สึกแบบคิดถึงเพื่อนจริงๆนะ
อืม อืม อืม
ยังฟัง demo คือน้ำตามันซึมนะคิดถึงเพื่อนจริงๆอ่ะก็เลยแบบดีไหมพี่คือเหมือนเพื่อนแบบมีผลงานถึงแม้จะไม่ได้ร้องแล้วจะไม่ได้แบบทำดนตรีขึ้นมาแต่เพื่อนเป็นคนแต่งเราอยากให้เพื่อนแบบได้ผลักดันผลงานเนี้ย
อืม อืม
ผ่านเราอ่ะที่ว่าเราเป็นเพื่อนสนิทนะ
อืม
เราก็เอาออกมาทำ present มาครับ
ทำความฝันแทนเพื่อนให้ได้ดีที่สุดคราวนี้เราก็เลยหยิบถึงใครสักคนขึ้นมาครับแล้วก็เริ่มทำดนตรีทั้งหมดวางโครงโดย Zlave เป็นหลักไปลองฟังตามใน YouTube ดูความรู้สึกของแต่ละคนจะรับรู้ไม่เหมือนกัน
ใช่
แต่ให้รับรู้ว่าเราตั้งใจทำเพลงนี้เพื่อให้น้องชายและเพื่อนสนิทคนนี้ให้ได้ตามฝันแม้ว่าเขาไม่อยู่แล้วก็ตามคงจะแบบพูดถึงน้องแบ็คกันประมาณนี้ว่าถึงใครสักคนเนี่ยเป็นเพลงของใครมันมาได้ยังไงนะครับแล้วก็เราทำเพลงนี้เพื่ออะไร
ประมาณนี้ แล้วช่วงที่เราทำเพลงเนี่ยพี่เรารู้สึกประทับใจตอนไหนบ้างเนี่ย
เพลงนี้มันประทับใจพวกเรากันอยู่แล้วแหละเลยทำมันด้วยความโฟลว์มากกว่าไม่มีปัญหาอะไรโฟลว์ฟังง่ายโดยที่ไม่ได้หวือหวาอะไรมากความใหญ่ของดนตรีในระดับหนึ่งมา present ให้เพลงมันดูยิ่งใหญ่ส่งให้แบ็คเขาเป็นเพลงที่เราตั้งใจเป็นพิเศษเพื่อคนพิเศษ
ใช่
ฝากอะไรนิดนึงได้ไหม
ได้
เพลงเนี่ยคุณต้องเสพโดยการฟังเท่านั้นคุณถึงจะเข้าใจไม่ว่าเพลงนั้นน่ะมันจะเป็นเพลงจากคนที่มันดังหรือมันไม่ดังก็แล้วแต่แต่เพลงมันมักจะดีเสมอ
เพราะมันต้องผ่านกระบวนการคิดการกรองกันมาหลายรอบกว่าจะออกมาเป็นเพลง
ใช่
master หนึ่งเพลงเนี่ย
ยังไงก็ฝากให้ไปฟังทุกๆเพลงกันแล้วกันนะครับ
ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมนะครับติดตามช่อง Zlave Official นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ